นี่นะครับผม
เสียมือกูห้าขวบ
ที่ฐานข้าว
นี่ครับผมเอา
ทุกคนทุกคนเนี่ยจะมาปล่อยเราถือ ถ้าไปเป็นถ้าเป็นได้ปล่อยบ่อที่อื่นนะเขาเห็นน่ะเดี๋ยวเขาหามาช็อตเขาหาเบ็ดมาทงกันจนได้นะ ผอมผักเนี่ยผอมมากเลย
ไป
ทุกโศกโรคภัยใครเจ็บทั้งหลาย
พ่นขึ้นมาเหมือนเก่า
เอามึงสิขึ้นมายัง
เอ๊ะ เดี๋ยวมันก็ไปมันมันยังแบบเนี้ยก่อน
มันหมุนเข้ามาหมุนเข้ามา
มันหาแอบ
นี่บ่ไปเด้นี่
ข้างบนไม่มีอะ
เห็นเหลืองๆอยู่นี่
เฮ้ย
นี่
ดึงหางมันขึ้นมา
อะไร
มันสิกัดเรานั่นแล้วครับ
เอ๊ะมันไม่หนีแล้วเพราะไม่มีใครเอาไปไหนหรอก
ช่างมันนะเดี๋ยวมันก็ลอยน้ำเล่นทีนี้มันจะชูหัวทีนี้
เออมัน ลงไปที่แรกก็อย่างเงี้ย
โอเคครับผม
ไปไป ถอยถอย